ขออนุญาตครับ ขออนุญาตนิดนึงครับ ขออนุญาตครับหนึ่งสอง ขออนุญาตครับ
ไม่งั้นเจ้าหน้าที่จะเอาลงถุง ยกไปเลยครับยกไปเลยเพราะว่าเขามีถาดให้อยู่แล้วครับเป็นถาดพลาสติกยกไปเลยครับ ยกไปเลย
หนึ่งสอง ขออีกรูปครับ
ตั้งแต่วันที่กองเรือยามฝั่งได้รับการสถาปนา รัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้า กันครับ มะยังพันเตวิสุวิสุรักขณทายะปิ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตังสรณังคัจฉามิ
ตาทิยามปิธัมมังเวระ
ข้า
หัง ภิกขเววะสัมมิ